เรามาต่อศีลในตอนที่2นะครับ ศีลจึงมี3ระดับ3ประเภท 1. สมาทานวิรัติ เวลาไปวัดพระจะให้ศีล เวลาเอาของไปถวาย พระก็จะบอกว่าโยมรับศีลก่อนนะ เราก็รับกับพระ หรือแม้แต่นั่งดูทีวี พระท่านให้ศีลเราก็ว่าตาม อย่างนี้ก็เรียกว่ารับกับพระนะครับ จะรู้มั่งไม่รู้มั่งก็ว่าตามไป รับเสร็จแล้วท่านก็จะให้ถวายไทยทานต่างๆ แล้วเราก็เลิกไม่สนใจ อันนี้เรียกว่ารับแล้วก็วาง ไม่ได้ถือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคนจึงผิดศีลนอกวัด ออกมาปุ๊บก็ผิดศีลไม่ได้สังวรไม่ได้ระวัง ประเภทที่2เรียกว่า สัมปัตตวิรัติ ระดับนี้จิตใจสูงขึ้นด้วยการงดเว้นเอาเอง เหมือนที่สมาทานทุกเช้าต่อหน้าพระพุทธรูป ถ้าเจตนางดเว้นมาเองต่อหน้าพระพุทธรูป ถือว่าเป็นผู้มีระดับจิต ที่มีเจตนาที่จะงดเว้นศีลสูงขึ้นปราณีตขึ้นนะครับ ประเภทที่3 สมุจเฉทวิรัติ ไม่ต้องสมาทาน ศีลบริสุทธิ์ตลอดเวลา หมายถึงบุคคลที่ปฏิบัติธรรมแล้วก้าวขึ้นสู่ความเป็นพระอริยบุคคล นับตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันอริยบุคคลขึ้นไป ศีลห้าจะมั่นคงเป็นนิจ ไม่ต้องสมาทาน ท่านเหล่านั้นจะไม่ยอมให้ศีลด่างพร้อย เสียหาย แม้แต่แลกด้วยชีวิตก็ตาม ศีลนั้นถ้าเราจะว่าไปแล้วท่านบอกว่าเป็นแม่ของกัลยาณธรรมทุกประการ ถ้าไม่มีศีลขึ้นต้นกุศลกรรมอย่างอื่นก็จะไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ ศีลจึงถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าทาน ถ้าจะว่าแล้ว เพราะเราจะมาเกิดในมนุษย์ในสุคติภูมิได้ จะต้องอาศัยศีล ถ้าหากไม่มีศีลแล้ว ลำพังแต่ทานอย่างเดียวมาไม่ได้ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา ท่านจึงบอกว่า ศีลเป็นสะพานให้เราเดินไปสู่สุคติ มีคำกล่าวเวลาพระท่านให้พร สีเลนะสุขติงยันติ ศีลจะพาไปสู่ หรือเป็นสะพานไปสู่สุคติภพ คือมนุษย์เทวดาพรหม สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ผู้มีศีลจะมีโภคทรัพย์ 2. คำกล่าวนี้ยังอยู่ในระดับโลกิยะ เพราะว่าศีลใน2ระดับนี้เป็นศีลที่สามารถให้เราท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิ คือเป็นมนุษย์ที่มีความสุข เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้ สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทเย ตอนสุดท้ายท่านจะกล่าวว่า สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทเย จะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ก็ต้องอาศัยศีล ศีลตรงนี้หมายถึงอินทรีย์สังวรศีลหรือศีลที่อยู่ในองค์มรรค ศีลตรงนี้จึงต่าง กันนะครับโลกุตระศีลเท่ากับศีล ที่ละกิเลสศีลของผู้ที่กำลังปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่ศีลที่รักษาทั่วไปเป็นโลกียะศีลเพราะว่าสามารถส่งผลให้เราไปสู่มนุษย์ที่ดีร่ำรวยอายุยืนสวยงาม แต่ว่ายังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ถ้าเป็นศีลของผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้นจึงจะเป็นศีลที่ทำลายกิเลสหรือไปถึงพระนิพพาน ซึ่งอยู่ในวรรคหลังสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทเย หมายถึงศีลของผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สุขังยาวะชลาสีลัง สุขังยาวะชลาสีลัง ท่านกล่าวว่าสุขังยาวะชลาสีลัง แปลว่าศีลจะทำให้เกิดสุขตราบเท่าชรา ท่านว่าอยู่กับศีลกับธรรมดีกว่าอยู่กับทรัพย์สมบัติอย่าติดลูกติดหลาน ติดทรัพย์สมบัติมันไม่ เที่ยงแท้แน่นอนแต่ ถ้าท่านอยู่กับศีลแล้วศีลจะคุ้มครองให้ท่านมีความสุขตราบเท่าท่านชรา สีลังโลเกอนุตตรัง หรืออย่างท่านกล่าวว่าสีลังโลเกอนุตตรังแปลว่าศีลยอดเยี่ยมในโลก ถือศีลไว้รักษาศีลไว้อย่างเดียวก็สามารถที่จะมีความสงบสุขได้ ศีลจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนปฏิบัติธรรมแล้วพึงตระหนัก สำรวจ สังวรตัวเองให้มาก และตรงนี้โยคีควรศึกษาเรื่องศีลห้าให้ดี ให้มากไว้เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับศีลห้าเพราะว่าเป็นผู้ครองเรือน การมาปฏิบัติธรรม พอปฏิบัติแล้วศีลห้าจะดีขึ้นทุกคนที่เคยปฏิบัติแล้ว ลองถามตัวเองว่าศีลห้าดีขึ้นไหม แสดงให้เห็นว่าเรา จะรู้เองว่าปฏิบัติแล้วศีลห้า จะดีขึ้น อาจจะมีข้อบกพร่องไปบ้างแต่เราก็รู้จัก สังวรระวัง ห้าม กำหนดสติไว้อยู่เรื่อยๆศีลก็จะไม่ค่อยขาดนะครับ จบศีลในหมวดที่2นะครับจะมีต่อเรื่องความหมายของศีลอีกนิดหน่อย ในตอนที่3นะครับสวัสดีครับ